สาธุอยากระวังพาลูก อ่ะเดี๋ยวรับพรนะโยม อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังโยมไปเขียนกระเบื้องก็เต็มนะโยมนะ พุทธังเมตตานะชาดิติธัมมังเมตตานะชาดิสังฆังเมตตานะชาดิติสิทธิกัมมังสิทธิลาภานุลาโภนะโมพุทธายะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรหายไปทันทีสัพพะทานังสัพพะลาภังภาวันตุ เตอาโชคดีโชคดีโชคดีจ้ะ
ไป ไป
เดี๋ยวโยมนะ
ไปดูได้มือสิ เอ้าทำไมไม่หล่นอ่ะ หล่นแล้ว
สี
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ของดีวัดอินทารามไปบูชาเลยนะโยมนะหรือว่าถ้าโยมมาแล้วยังไม่ได้มาจารึกชื่อหรือว่ายังไม่ได้ไปเขียนแผ่นทองหล่อพระก็เขียนกันนะโยมนะ
บุญกุศลที่ทำแล้วในวันนี้ แด่ไป
อย่าลืมไปลอดโบสถ์กันนะโยมนะ หล่อพระครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีอานิสงส์เทียบเท่ากับถวาย
ถึงบิดามารดา ครูบาอาจารย์
สังฆทาน
ไปดูได้มือสิ เอ้าทำไมไม่หล่นอ่ะ หล่นแล้ว
อิมานิมะยัง ภันเต สังฆทานานิ สปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ทำบุญกระเบื้องเตรียมนะโยมนะ
โอโนชยามะ
สิบบาทยี่สิบบาทก็ทำได้จ้ะ
สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ
จ้ะเขียนชื่อกระเบื้องก็เต็มนะเชิญจ้ะ
สปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ
สมเด็จครูแตก
อัมหา
ทำบุญกระเบื้อง
ก็ทำบุญ
กัง
ก็เต็มนะโยมนะ
องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะโยมนะก็
ทีฆรตัง
สิบบาทยี่สิบ
เช่าไป
หิตายะ
บาททำได้จ้ะ
บูชาได้เลยนะโยมนะ
สุขายะ
อ่า ก็เหลือไม่มากแล้วนะโยมนะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
สมเด็จครูแตก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
วัดอิน
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทำบุญตามศรัทธานะโยมนะกระเบื้อง
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระสงฆ์
สิบบาทยี่สิบบาทก็ทำได้จ้ะ
โปรดรับ สังฆทานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เขียนชื่อสิบบาทก็ทำได้นะโยมนะ
ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความ